مما صح من الأخبار من سيرة هاد مختار، أرسله الله بدعوته للأمة جمعا فأنار، وأضاء الكون برمته كالشمس إذا شع نهار، وبمولده أشرق نور من مكة بلغ الأمصار، من نسل قريش من هاشم عرب أقحاح.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับหลังจากที่เราคุยกันไปในเหตุการณ์ช่วงเด็กนะครับวัยเด็กของท่านนะครับว่าชีวิตวัยเด็กของท่านเนี่ยนะครับตั้งแต่เกิดจนถึง6ปีเนี่ยท่านประสบกับเหตุการณ์อันใดบ้างนะครับตั้งแต่การที่ท่านนั้นเนี่ย ได้รับการเลี้ยงดูจากท่านซุวัยบะห์นะครับท่านฮัมซะห์นะครับแล้วก็ท่านหญิงฮาลิมะห์นะครับแล้วเหตุการณ์ในการผ่าอกของท่าน นะครับหลังจากที่แม่ของท่านเสียชีวิตลงนะครับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับก็ได้รับการอุปการะต่อโดยปู่ของท่านก็คืออับดุลมุตตอลิบ นะครับท่านนบีเนี่ยนะครับก็เป็น หลาน ที่ท่านอับดุลมุตตอลิบเนี่ยโปรดปรานเป็นอย่างมากนะครับแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะว่ามันเป็นยังไงบ้างมีเหตุการณ์อันใดบ้างแต่ว่า หลังจากที่อับดุลมุตตอลิบเสียชีวิตตอนท่านอายุได้8ปีท่านนบีอายุได้8ปีเนี่ย นะครับท่านนบีเนี่ยนะครับก็ไปอยู่กับลุงของท่านจนถึงอายุที่15ปี นะครับ15ปีเนี่ยแล้วไงต่อก็ยังอยู่ต่อนะแต่ว่ามันก็จะเริ่มมีประเด็นที่จะเอามานำเสนอกันแล้วก็คือว่าหลังจากที่ท่านนั้นเนี่ยมีอายุได้15ปีท่านนบีเนี่ยก็เริ่มทำการ ทำงานเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่า ช่วงเวลาที่ท่านนบีเนี่ยนะครับอยู่กับอบูตอเลบเนี่ยอบูตอเลบเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติและเป็นหนึ่งในแกนนำของเมืองมักกะฮ์ก็จริงแต่ว่าฐานะของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจน นะครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยอบูตอเลบก็มีความรักและก็ให้ความอบอุ่นกับท่านนบีนะครับไม่ขาดนะครับแม้กระทั่งในวันที่ท่านนบีนั้นเนี่ย ประกาศศาสนาหรือว่าอยู่คนละศาสนากับท่าน ลุงของท่านนบีแต่ว่าท่านก็ยังแสดงความรักต่อท่านนบีผ่านวิธีการต่างๆมากมาย นะครับทีนี้กลับมาตอนที่ท่านอายุ15ปีท่านนบีอายุ15ปีท่านนบีเนี่ยก็เริ่มทำงานเป็นของตัวเอง15ปี พวกเรายังทำอะไรกันอยู่15ปีบางคนยัง เล่นไม่รู้เรื่องอยู่ใช่ไหมแต่ว่า15ปีในวัยเด็กของท่านนบีเนี่ยท่านต้องทำงานเลี้ยงตัวเอง ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเองนี่คือความ อดทนนี่คือความยืนหยัด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยแล้วก็เป็นบททดสอบนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยให้กับท่านนบี นะครับผมซึ่ง อันนี้แหละมันก็คือการ หนึ่งในการเตรียมตัวที่อัลลอฮ์นั้นเนี่ยเตรียมตัวให้ท่านนบีนั้นเนี่ยเป็นนบี นะครับเพราะว่า มีหะดีษบอกว่าไม่มีนบีคนใด นะครับ ยกที่เขานั้นถูกแต่งตั้งมาถูกส่งมายกเว้นแต่ว่าคนนั้นเนี่ยจะต้องเลี้ยง ปศุสัตว์มาก่อน นะครับมีหะดีษบอกอยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีนะครับ นักวิชาการอธิบายว่าหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับมีประโยชน์หลายอย่างทำไมนบีถึงบอกว่า นบีทุกคนเนี่ยต้องเคยผ่านการเลี้ยงสัตว์มาก่อน ทำไมนบีถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับทรงกำหนดอาชีพนี้ นะครับให้กับนบีทุกคนที่ทำตรงนี้เนี่ยที่มาเป็นนบีเนี่ยเพราะว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ต้องใช้ skill หรือว่าทักษะหลายอย่างเพื่อที่จะสามารถทำให้มันอยู่ได้นี่คือหนึ่งในการสอนหรือการเตรียมตัวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้กับท่านนบี นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเลี้ยงแกะหรือการเลี้ยงแพะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการเตรียมตัวไปสู่การควบคุมผู้คน คือการที่เราพูดอย่างเงี้ยเราไม่ได้หมายความว่าพวกเราเป็นแกะพวกเราเป็นแพะ แต่ว่ามันหมายความว่าการที่คนคนหนึ่งจะสามารถควบคุมฝูงแกะ หรือว่าควบคุมฝูงแพะ ให้ปลอดภัยให้ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ทักษะหลายอย่าง นะครับนักวิชาการยกตัวอย่างเช่นว่า คนคนนั้นเนี่ยจะต้องสามารถรวมแกะหรือแพะเมื่อมันแตกกระจายได้เมื่อมันกระจายไปคนละทิศคนละทางเขาต้องมีวิธีในการรวม สัตว์เหล่านั้นให้มาอยู่ในฝูงเดียว คนคนนั้นจะต้องหาวิธีหรือต้องคุมสัตว์เหล่านั้น ในการเคลื่อนที่ระหว่างที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งให้ได้ คนคนนั้นจะต้อง ปกป้องสัตว์เหล่านั้น จาก อันตรายที่มันจะเข้ามาทำร้ายสัตว์เหล่านั้นให้ได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้ายการขโมย หรืออะไรก็แล้วแต่ สาม skill เหล่านี้เมื่อกี้ที่พูดไปคืออะไรการรวมเมื่อเขาแตกแยก การพา สัตว์หรือว่าอะไรพวกนี้จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งและการปกป้องสัตว์เหล่านั้นจากอันตรายเนี่ย มันคือหนึ่งในหน้าที่ของคนที่เป็นนบีจะต้องทำกับอุมมะห์ของพวกท่าน คือการที่พวกท่านนั้นเนี่ยจะต้องรวม ประชาชาติที่จากแตกแยกให้เป็นหนึ่งแต่ก็ต้องรวมบนพื้นฐานอะกีดะห์ที่ถูกต้องนะ การที่พวกท่านนั้นเนี่ยจะต้อง ทำให้มนุษย์นั้นเนี่ย นำพาไปสู่เป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันเป็นเป้าหมายเดียวกัน การที่พวกท่านนั้นเนี่ยจะต้องปกป้องอุมมะห์ของท่านจากอันตราย ดังนั้น ทักษะต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากอาชีพเหล่านี้เนี่ยมันคือทักษะที่จำเป็นในการเป็นนบี ด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงให้อาชีพนี้เนี่ยเป็นเหมือนจุดหนึ่งในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะได้ทำการปกป้อง จะได้ทำการเทรนจะได้ทำการฝึกอบรมท่านนบีเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ สามารถนะครับเตรียมความพร้อมไปสู่การนำผู้คนนะครับที่มีความดื้อยิ่งกว่าสัตว์ ที่มีความ เอกเทศยิ่งกว่าสัตว์นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันคือจุดเริ่มต้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้ นะครับซึ่งหนึ่งใน เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่จะมาเสริมก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณเป็นอย่างมาก นะครับ ท่านนั้นเนี่ยเมื่อท่านทำงานท่านแต่งงานและท่านได้ริสกีมาเนี่ยนะครับท่านก็ไปหาฮัมซะห์ลุงของท่านชื่อฮัมซะห์ นะครับแล้วก็ท่านก็บอกกับลุงของฮัมซะห์ว่า ท่านนั้นเนี่ยไปขอให้ท่านฮัมซะห์เนี่ยช่วยเหลืออบูตอเลบ ขอให้ท่านฮัมซะห์ช่วยเหลืออบูตอเลบนะครับและหลังจากนั้นท่านฮัมซะห์ แล้วก็ท่านนบีเนี่ยนะครับแล้วก็บางริวายะห์ ก็บอกว่ามีท่านอับบาสมาด้วย3คนก็ไปหาอบูตอเลบ แล้วก็ไปขอ ลูกของท่านอบูตอเลบเนี่ยมาเลี้ยงดูเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายหรือแบ่งเบาภาระที่ท่านอบูตอเลบนั้นเนี่ยแบกไว้ นะครับซึ่ง3คนนี้ก็เอามา คนหนึ่งนะครับ ท่านนบีเนี่ยก็รับท่านใครมาท่านอาลี มาเลี้ยงดู ท่านฮัมซะห์ก็รับท่านยะฟัร มาเลี้ยงดูท่านอับบาส ก็รับท่านอากีลมาเลี้ยงดูตรงนี้คือหนึ่งใน เหตุการณ์ที่เป็นแบบอย่างให้กับเราในเรื่องของการกตัญญูรู้คุณว่า เวลาที่คนคนหนึ่งช่วยเหลือเราในวันที่เราไม่มีเนี่ย ในวันที่เรามีเนี่ยเราควรทำยังไงเพราะว่าอย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ว่าอบูตอเลบเนี่ยคือคนที่เป็นลุงของท่านนบีคนที่รับเลี้ยงท่านนบีมาหลังจากที่ปู่ของท่านนั้นเนี่ยเสียชีวิตแต่ในขณะเดียวกันอบูตอเลบก็เป็นคนที่ยากจน ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรแม้ว่าจะมีเกียรติหรือว่ามีตำแหน่งในสังคมก็ตามท่านนบีเนี่ยจึงทำการช่วยเหลือท่าน นะครับตามที่ท่านนั้นเนี่ยสามารถทำได้หนึ่งนั้นก็คือการรับนะครับท่านอาลีมาเลี้ยงนั่นเอง นะครับหลังจากที่ท่านนั้นเนี่ยทำการ เลี้ยงนะครับเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับหลังจากนั้นอาชีพต่อมาที่ท่านทำก็คือการค้าขายหลังจากที่ท่านนบีนั้นเนี่ยทำการค้าขาย นะครับ ท่านนบีเนี่ย นะครับก็ทำการค้าขายก็มันก็เป็นที่มาของ เรื่องราวที่ว่าท่านหญิงคอดียะห์เนี่ยนะครับรับท่านนบี ชักชวนนะครับท่านนบีมาเลยครับ มาทำการค้าขายกับท่านนะครับแล้วก็นำไปสู่การที่ท่านหญิงคอดียะห์เนี่ยพอใจในตัวท่านนบี นะครับแล้วก็แต่งงานกับท่านซึ่งตรงนี้มันก็มีรายละเอียดเหมือนกันนะ ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็ นักวิชาการประวัติศาสตร์เนี่ยมีความเห็นยังไงกับเหตุการณ์เหล่านั้น นะครับซึ่งก็ ถ้ามีโอกาสนะครับคงได้เอามาพูดคุยกันหลังจากที่แต่งงานกับท่านหญิงคอดียะห์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มีสนธิสัญญาหนึ่งนะครับที่ท่านนบีนั้นเนี่ยได้เข้าร่วมนะครับนั่นคือสนธิสัญญาฟูดูลนะครับสนธิสัญญาฟูดูลเนี่ยก็คือสนธิสัญญาที่มีเผ่าอยู่ประมาณ5เผ่านะครับทำสนธิสัญญากันก็คือบานูฮาชิมนะครับ บานูมุตตาเลบนะครับบานูซุฮเราะห์นะครับบานูอัสัดนะครับ แล้วก็บานูไตมีนะครับ5เผ่าเนี่ยนะครับทำการ ทำสนธิสัญญากันคำถามคือทำสนธิสัญญาเรื่องอะไรคำตอบก็คือทำสนธิสัญญาว่า เราจะไม่ยอมคนที่อธรรม เราจะคืนสิทธิ์ให้กับคนที่ถูกอธรรม ตรงนี้เนี่ยนะครับเชคอุสมานคอมิก็เลยทำการอธิบายว่าการที่มันมีปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันบ่งชี้ให้เราเห็นว่าการอธรรมเนี่ยหรือการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกรับได้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันไม่ใช่ว่าอิสลามเนี่ย มาจำกัดมากำหนด แล้วก็ความเป็นมนุษย์ของพวกเราเนี่ย จะไม่รับรู้คือมันมีบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ผิดที่อิสลามนั้นเนี่ยมากำหนด แล้วบางทีเนี่ยด้วยกับความอ่อนด้อยของเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันผิด แต่ว่าไอการละเมิดสิทธิผู้อื่นโดยมิชอบเนี่ยมันคือสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเภทไหนหรือคนที่ อยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ นะครับดังนั้น สิทธิ์เราไม่สามารถที่จะไปละเมิดใครได้ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมุสลิม หรือว่าคนนั้นจะเป็นกาเฟรก็แล้วแต่ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นกาเฟรเราก็จะต้องให้สิทธิ์ที่เขาควรจะได้ นะครับนี่มันคนละเรื่องกับการมอบความรักให้กับพวกเขา แต่ว่าสิทธิ์ที่เขาต้องได้เช่นสิทธิ์ที่เขาต้องได้จากการที่เขานั้นเป็น ประชากรในรัฐนั้นสิทธิ์ที่เขาต้องได้จากการที่เขานั้นเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของเราสิทธิ์ที่เขาต้องได้จากการที่เขานั้นเป็นพ่อแม่เป็นเครือญาติของเรามันก็ต้องมีอยู่ นี่คือความยุติธรรมของศาสนาอิสลาม นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ท่านนบีก็ได้แต่งงานกับท่านหญิงคอดียะห์อันนี้กลับมาที่เรื่องท่านหญิงคอดียะห์นะ ท่านนบีเนี่ยนะครับได้แต่งงานกับท่านหญิงคอดียะห์แล้วก็มีลูกทั้งหมด6คน นะครับก็คือ1ก็คือพระนางเซนับ ซึ่งมีทัศนะว่าท่านนางเนี่ยเป็นลูกคนโตสุด นะครับ คนที่2คือรุกอยะห์นะครับแล้วก็อุมมุกันโซม นะครับแล้วก็ท่านหญิงฟาติมะห์ซึ่งก็มีทัศนะว่าเป็นลูกที่เป็นลูกเล็กที่สุด นะครับแล้วก็ท่านอับดุลลอฮ์นะครับแล้วก็ท่านกอเซม ที่เกิด กับท่านหญิงคอดียะห์นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับชื่อท่านอิบรอฮีมที่เกิดขึ้นกับท่านหญิงมาริยะห์นะครับอันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาคร่าวๆเนาะของชีวิตการแต่งงานใช้คำว่าไงดีล่ะ ช่วงวัยรุ่นละกันนะครับว่าท่านนบีนั้นเนี่ย ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้เก็บสั้นๆนะครับเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ที่อยากจะนำมาเสนอนะครับกับพวกเราทุกคนนั่นก็คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่า ความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวัยเด็กเนี่ยนะครับมีมากมายเพียงใดแล้วก็การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยทรงเตรียมตัวท่านนบีในช่วงวัยเด็กเนี่ย นะครับยังไงนะครับให้พร้อมกับการเป็นนบี นะครับมันก็เลยทำให้ ผมเนี่ยนึกถึงซูเราะห์หนึ่งนะครับที่พูดถึงประเด็นนี้แหละก็คือการเลี้ยงดูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับท่านนบีในวัยเด็กนั่นคือซูเราะห์อัดดุฮา นะครับนั่นคือซูเราะห์อัดดุฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวัดดุฮาวัลไลลิอิซาซะจามาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลาวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยทรงสาบานด้วยกับเวลายามสายดุฮาแล้วก็อะไรต่อแล้วก็สาบานด้วยกับเวลากลางคืนวันไลลีนะครับ อัลลอฮฺสาบานว่าอะไร มาวัดดะอะกะร็อบบุกะวะมากอลาอัลลอฮฺสาบานว่า อัลลอฮฺนั้นเนี่ย ไม่ได้ทรงทอดทิ้งเจ้า แล้วก็ไม่ได้ทรงโกรธเคืองเจ้า มาวัดดะอะกะอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ทรงทอดทิ้งท่านนบีอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ยืนยันว่าอัลลอฮ์เนี่ยไม่มีทางทอดทิ้งท่านนบี ตรงนี้เนี่ยอิหม่ามอัสซาดีอธิบาย อายะส่วนนี้ว่า คือการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยมันเป็นการที่บ่งชี้ถึงความรักที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้มอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์นั้นเนี่ยไม่ได้ทรงทอดทิ้งท่านไม่ได้ทรงปล่อยให้ท่านเผชิญกับความยากลำบาก นะครับแต่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทำการดูแลท่านผ่านบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านฮัมซะห์ท่าน ท่านหญิงฮาลิมะห์ปู่ของท่านลุงของท่านต่างๆนานาสิ่งนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่บ่งชี้ถึง การดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้ทรงดูแลท่านนบีในยามที่ท่านนบีเนี่ยลำบากหรือในยามที่ท่านนบีเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ นะครับวามากอลาแล้วอัลลอฮ์นั้นเนี่ยก็ไม่ได้ทรงโกรธเคืองท่านนบีหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองท่านนบี หลังจากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยได้รักท่านนบี ตรงนี้เนี่ยนักวิชาการอธิบายว่าอิหม่ามอัสซาดีเนี่ยอธิบายว่าการปฏิเสธตรงนี้มาวัดดะอะกะอัลลอฮ์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งเจ้า วามากอลาและก็ไม่ได้ทรง ไม่รักเจ้าไม่ได้ทรงโกรธเคืองเจ้าเนี่ยการปฏิเสธตรงนี้มันนำไปสู่การยืนยันสิ่งที่ตรงข้ามกับการปฏิเสธ หมายความว่าอัลลอฮ์ปฏิเสธการทอดทิ้งแสดงว่าอัลลอฮ์กำลังจะยืนยันการดูแลอัลลอฮ์ปฏิเสธการไม่รักการโกรธเคืองการโกรธเกลียดแสดงว่าอัลลอฮ์กำลังจะยืนยันความรัก ว่าอัลลอฮ์นั้นเนี่ยรักนบีว่าอัลลอฮ์นั้นเนี่ยทรงดูแลท่านนบี ซึ่ง สิ่งนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันปรากฏชัดในประวัติศาสตร์ที่เราเคยนำมาเสนอไปว่ามันบ่งชี้ถึงความรักที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย มีความรักที่มากมายกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากมายขนาดไหนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าอีก ฟะอัมมัลยะตีมะฟะลาตักฮัร หมายว่าอะไรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงพบเจ้าในสภาพที่เป็นกำพร้าและทรงให้ที่พึ่งเจ้าดอกหรือหมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ให้ท่านนบีเนี่ยเป็นผู้ที่กำพร้าพ่อแม่และอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ให้คนมาช่วยท่านนบีดอกหรือสิ่งนี้มันบ่งชี้ถึงความช่วยเหลือและก็ความรักที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ให้ท่านเนี่ยเผชิญกับ ความ ใช้คำว่าอะไรดีความไร้ที่พึ่ง แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยส่งคนมาดูแลท่านนบีตลอดเวลา นะครับผม อันนี้ก็คือหนึ่งใน ความรักจริงๆในอายะนี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่น ไม่ให้เจ้านั้นเนี่ย ละเหเร่ร่อนแล้วก็ทรงชี้ทางนะครับไม่ให้เจ้านั้นเป็นผู้ที่ขัดสนแล้วก็ให้ความมั่นคงแก่เจ้า แต่ว่ามันก็จะ เลยสโคปของความเป็นประวัติศาสตร์ไปนะครับก็ ซูเราะห์อัดดุฮากับซูเราะห์ อะไรนะที่ ซูเราะห์อัดดุฮากับซูเราะห์อัชชะฮ์อัลัมนัชเราะห์และก็ซัดรอกเนี่ย มันคือสองซูเราะห์ที่ ยืนยันถึงความรักที่อัลลอฮ์นั้นมีให้กับท่านนบีได้ดีมาก นะครับซึ่งก็เป็นสองซูเราะห์ที่พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับน่าจะเข้าใจน่าจะได้เรียนรู้มันนะครับแล้วก็เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันในเรื่องของ การบูรณากาบะซึ่งเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ท่านนบีนั้นเนี่ยจะต้องทำ ตอนที่ท่านมีอายุ 35 ปีสำหรับวันนี้ก็ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกานัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะนัสตัฆฟิรุกะวะนะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์